แม่ค้าทำอะไรคะวันนี้
แม่ค้าสิเฮ็ดหาอาหารเกาหลี
ทำอะไรคะ
ผัดกิมชี ข้าวผัดกิมจิค่ะ
มาดูแม่ค้าทำข้าวผัดกิมจิกันนะคะวันนี้ ใส่อย่างก้อนอันแรก
ใส่หอมใหญ่ก่อนจ้ะผัดกับน้ำมันนิดหน่อย
บ่ได้ใส่น้ำมันก่อนบ่
เออ ใส่น้ำมันก่อน
อ๋อบ่ได้ใส่น้ำมันก่อนสิ
ใส่น้ำมันก่อนน้ำมันเดือดแล้วก็เอา หอมใหญ่ซอยใส่จ้ะ
ซอยก่อนหรือว่าซอยใส่
ซอยก่อนแล้วก็เอามาใส่จ้ะ
เออ
ไม่ได้อยากจะกินนะ ผัดหมู ข้าวเอียง
แล้วก็เอาอะไรนะโคซูจังเหรอ
โคชูจังพริกเกาหลีจ้ะ
น้ำพริกเกาหลีมาผัดกับหมูแล้วก็
ผัดกับหมู
หัวหอมใหญ่นะคะ
หัวหอมใหญ่
นี่เป็นกิมจิที่เราทำไว้นะคะ เราก็จะเอามาทำข้าวผัดกิมจิ
ต่อไปเราก็จะเอากิมจิใส่
ไปเราใส่กิมจิลงไปนะคะ
อุ้ยหอมมันเหลือ
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
อุ้ย ปรุงรสนิดหน่อย
จะต้องปรุงรสอีกเหรอคะ
ปรุงน้ำตาลนิดนึงกลัวเค็ม
ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนิดหน่อยนะคะ นิดจริงๆค่ะ
ขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัวค่ะ
ตามด้วยผงนัวนะคะ ผงนัวในกิมจิก็เยอะแล้วนะคะ
เบล ข้าวมาเร็ว เทเลยเทเลยแล้วก็ข้าว
ใส่ใส่ข้าวไปนะคะนี่ข้าวดำ ข้าวดำข้าวไรเบอรี่ ผสมกับข้าว สวยนิดหน่อยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมจัง
หอมมากเลยนะคะ กลิ่นทะลุโทรศัพท์เลยค่ะ
ขาดไม่ได้คือ
แล้วตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
เราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะ
เพิ่มรสชาติเผ็ดนะคะไปนิดนึง
เปรี้ยว